มาด้วยจ้ะ 6 กิโลกว่าๆ สวัสดีตอนบ่ายๆค่ะ วันนี้ฝนตกค่ะ จะมาปลูกอะไรนะคะ จะพามาปลูก แตงโมแตงโมแตงโมค่ะ จะมาพามาปลูกแตงโมด้วย แล้วก็ปลูกไปหลายต้นแล้วนะคะ ปลูกไปหลายต้นแล้ว ในสวนนี้คิดว่าปีนี้น้ำจะไม่ท่วมเหมือนปีที่แล้วนะคะ แล้วก็จะปลูกถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาวของญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ของคนไทยเราด้วยค่ะ สีม่วงด้วยนะคะ ปีนี้เราจะปลูกสองสีจ้า ตอนนี้กำลังอะไรนะ เรียงเพื่อที่จะปลูกนะคะ ขุดหลุมประมาณ 35 หรือว่า 40 เซนต่อไอ้40เซนต่อต้นค่ะ ปีที่แล้วก็ปลูกได้ดีๆนะคะ แต่ว่าปีนี้ไม่แน่ใจ วันนี้ฝนตกค่ะ อากาศดีๆ ไม่ร้อนไม่หนาวค่ะ แต่ก็มีหนาวนิดหน่อยนะ ว่าไม่หนาวก็มีหนาวนิดหน่อย อากาศจะออกเย็นๆหน่อยกำลังพอปลูกดีๆดีๆค่ะ ข้างบนจะทำอะไรนะคะ ไม่ให้แดดลงมาค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราปลูกใหม่ ๆ เลยให้ ไม่อยากจะได้แดดโดนอะไรนะคะ โดนแตงโมเราค่ะ เราจะทำให้ร่มๆหน่อยอีกสัก ประมาณ 3-4 วันค่อยจะมาเด็ดถุงนี้นะคะ ที่กันแดดเลยค่ะ ไม่อยากให้แตงโมร้อนค่ะเพราะว่าปลูกใหม่ ๆ อันนี้ต้นแตงโมเราเพาะเองนะคะ ลูกโตค่ะ ปีนี้ปลูกของญี่ปุ่นด้วยค่ะ ของคนไทยเราก็จะปลูกค่ะ แต่ว่าจะปลูกของญี่ปุ่นก่อนนะคะ ปีนี้เพาะของคนญี่ปุ่นได้ดีๆค่ะ เลยจะมาปลูกแตงโมคนญี่ปุ่นก่อนนะจ๊ะ ให้ดูแตงโม แล้วก็ใครจะมาเก็บต้องจองไว้ก่อนนะคะ <laughs> ว่าจองไว้ว่ามันจะมีอะไรนะ มีลูกให้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ใครอยากได้ใครอยากจะกินก็รอให้มันโตก่อนนะคะ ค่อยมาเก็บ ต้นมันงามๆค่ะ ปีนี้ เพาะเองแต่ว่าต้นงามค่ะ คิดว่าจะเป็นอะไรนะแตงโมดีๆค่ะ เพราะว่าทุกๆปีก็ทำได้ดีๆนะคะสวนบุญสมทำแตงโมได้ดีๆ ปีที่แล้วมีน้ำท่วม แต่ว่าก็แตงโมก็ดกค่ะ ปลูกในเฮานี่จะ เป็นลูกให้ดีกว่าปลูกข้างนอกนะคะ เบี้ยงามๆมาเด้อจ้าเด้อ ปลูกแตงโมไม่ต้องมีคาถาก็ปลูกแตงโมได้เป็นลูกนะคะ บายบายจ้า สวัสดียามมื้อแลงค่ะค่ำแล้วเด้นี่สิพามาเด็ดบักแตงโมก็คืออยากบักแตงโม อัน หน่วยนี่บักแตงโมบ้านเฮาเด้อค่ะ สิพามาเด็ดบักแตงโมเด้อก็เด็ดไปหลายแล้วล่ะค่ะ เป็น10ๆหน่วยแล้ว แต่ว่าหน่วยนี่มันเป็นบักแตงโมบ้านเฮาค่ะ หน่วยใหญ่หน่วยก็บ่แม่นแบบใหญ่ค่ะหน่วย นี่มันรุ่นสองแล้วเด้อค่ะก็บ่แม่นแบบใหญ่ดอก อันเครือ ก็บ่แม่นแบบงามค่ะ อยากคำเลยเด้อค่ะ เห็นบ่ นี่กำลังเป็นรุ่นสองค่ะ อันนี้เป็นบักโมญี่ปุ่นหน่วยใหญ่ค่ะ อันนี้เห็นไหมคะ กะบ่แม่นแบบบ่ดกกะบ่แม่นแบบดกเด้อค่ะ มันสิรุ่นออกรุ่นสองแล้วนะคะ หน่วยก็บ่แบบใหญ่ปานใด รุ่นก่อนนี่สิเป็นหน่วยใหญ่ค่ะ รุ่นมันเกิดก่อนนะคะ แต่มันก็สิค่ำแน่อาจสิมองบ่ค่อยเห็นดีปานใดเด้อค่ะนี่ เครือกะบ่แม่นแบบอันธรรมดาของคนญี่ปุ่น มันอยากตายแล้วเด้อค่ะช่วงนี้เพราะว่าอากาศมันร้อนแรงๆหน่วยนี้ใหญ่ค่ะ หน่วยนี้ประมาณ8 กิโลได้ล่ะค่ะ8 กิโล กว่าๆอยู่ดอกค่ะ ข้างในเพิ่นก็มีเด้อค่ะ ข้างในนี่สิเครือยังอันช่วงยอดมันนี่สิเครือยังงามอยู่เด้ค่ะ เห็นบ่ว้าวหน่อยจังซี่ค่ะ ดีอยู่ นี่ก็หน่วยใหญ่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ก็หน่วยใหญ่ วันพอกินแล้วค่ะเนี่ยรุ่นนี้มันสิเป็นรุ่นสองรุ่นสามเข้าไปแล้วค่ะ นั่นนี่ก็สิประมาณ6 กิโลกว่าๆแล้วค่ะ หลายอยู่ค่ะยังหลายอยู่ก็พอได้กินอยู่เด้อค่ะเด้อ มาอันถ่ายให้เบิ่งเพราะว่าอัน เคยเฮ็ดอิหยังก็ค่ะ ตอนปลูกกันเนาะ บักแตงโมมันสมส่วนใหญ่สิทนทนเด้อค่ะ อันต้นสิทนอยู่ค่ะ ต้นพุ่นละอีกจัก2-3 เดือนก็ยังอยู่ได้อยู่ค่ะ ตอนนี้ก็ยังหลายอยู่ค่ะข้างในพุ่นก็หลายอยู่ค่ะ มันมืดขอโทษหลายๆเด้อค่ะมื้อนี้อย่าค่ำแน่ล่ะพามาเบิ่ง บ่หมดสวนดอกค่ะ เพราะว่าบุญสมว่าสิ อันพาเบิ่งมื้อใดก็เดี๋ยวนี้มันร้อนร้อนค่ะ อากาศร้อน บุญสมบ่อยากเข้ามาในสวนเด้อค่ะทั้งหลายอยู่ค่ะทั้งเพิ่นยังยอดยังงามหลายอยู่แต่ว่ามันค่ำเด้อค่ะเด้อ มื้อหลังจั่ง พ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายเด้อ จะมา ผ่าแตงโมแตงโมแตงโมเด้อจ้าเด้อผ่าแตงโมทำน้ำ juice แตงโมค่ะ เอาลูกแตงโมเบ้อเร่อเบ้อเต๋อมาจากสวนค่ะ เก็บมาเองปลูกเองทำเองนะคะ แดงใจบาย สิมาเฮ็ด juice ค่ะเพราะว่า <laughs> ปอกกินหลายมันก็เมื่อยก็เลยสิมาคั้นน้ำมันบักแตงโมกินค่ะคั้นน้ำบักแตงโมคั้นน้ำบักกันอีหยังบ่ค่ะ คั้นน้ำบักองุ่น รอสักครู่รอสักครู่ทิ้งน้ำก่อน อันเฮ็ดน้ำบักองุ่นเฮ็ดน้ำบักแตงโมด้วยค่ะ มันผลไม้มันหลายช่วงนี้เนาะค่ะเนาะอยู่บ้านผลไม้หลายๆค่ะช่วงนี้ บ่จักบักองุ่นบ่จักบักแตงโมบ่จักบักแตงอันเมลอนเด้อค่ะบักเมลอนญี่ปุ่น ก็เลยอัน หลายๆก็เลยสิเฮ็ดน้ำ juice ลองเบิ่งค่ะมันสิแซ่บบ่ เดี๋ยวสิเอาอันใส่เครื่องปั่นมันจะบ่ได้แกะในมันเนาะค่ะเนาะกดสวิตช์ให้หน่อยค่ะตัวสั่ง กดสวิตช์ให้หน่อย ให้ ใส่เครื่องแล้วนะ โอ้อันใหญ่เกินไป ลองตัดเครื่องก่อนโอ้โหสีสวยเหมือนกันค่ะสีสวยสีสวย สีสวย โอ้ นี่บักแตงโม โอ้นี่บักส้มโอ โอ้ น่าอร่อยค่ะน่าอร่อยน่าอร่อย น่าอร่อย แต่ว่าจริงๆก็แตงโมก็อร่อยค่ะ ไม่ต้องทำจูดก็อร่อยแต่ว่าไม่ต้องเวลาเราทำจูดไม่ต้องแกะเปลือกนะคะ ไอ้ไม่ต้องแกะเมล็ด แต่ว่าถ้าเรากินเองจะได้แกะเมล็ดก็เลยต้องอะไรนะคะต้องทำจูดหน่อย <laughs> พอไหม พอแล้วเหรอเนาะ ว้าวสวยคิดเอสวยๆค่ะแต่ว่าอันนี้ชิโบยังมีเนื้ออยู่นะคะ แตงโมเราก็มีอะไรนะคะมีเมล็ดน้อยค่ะแตงโมลูกใหญ่นะคะแตงโมลูกใหญ่ใหญ่ โอเคแล้วล่ะโอเคโอเค จะชิมให้ดูชิมให้ดูค่ะชิมให้ดูเลย กินจูดบักกะลีในเวลานี้ ป๊อปโจได้ โอ้สีสวยเหมือนกันค่ะสีสวยเหมือนกันปิดก่อน น้ำจืดจะหยดติ๋งติ๋ง โอ้สีสวยสีสวยค่ะสีสวยน้ำแตงโมแท้ๆเด้อค่ะนี่เด้อ 100% เด้อกินบ่ค่ะ อามะ หวาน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 แซ่บค่ะแซ่บ มาด้วยจ้ะ กินเท่าไหร่ก็ได้ค่ะกินง่ายกว่ากินติดลูก อร่อยอร่อย ชิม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 ไม่ใช่ชิมแล้วนะกินของจริงแล้ว ชอบจังเลย เสร็จแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย